นี่ครับ งานบอลลูน เนาะอันนี้เป็นมหกรรมบอลลูนนานาชาตินะ ลูกค้าสั่งมานะ นี่ ตัวเต้น บอลลูนต่างๆมี นะติดถนนเอเชียนะของเราอยู่ติดถนนเอเชียนะครับใครจะสั่งได้ก็สั่งมาได้เลยเนาะ นี่เลย เนาะมันเต้นอยู่ เดี๋ยว เนาะ นี่เลยใครจะสั่งตัวไหน ตัวใหญ่มากนะครับนี่นะครับ เห็นแต่ไกล จะไปติดเป็นมหกรรมเป่าลมเนาะวันนี้ไม่ได้ใส่หมวกแดงนะใช้หมวกแดงนะนี่เลย ดู ที่ Light Farm ของเราเองนะครับที่ Light Farm เนาะ สนใจสั่งได้นะทำได้ทุกแบบนะครับ ดู เดี๋ยวมันโบกมันเต้น อันนี้เป็นงานบอลลูน มันจะใช้พัดลมเป่าเป็นสกายทูบอยู่ข้างล่างนะครับ มันเต้นได้นะครับ นี่เป็นบอลลูน บอลลูนบอลลูน เต้นได้มันเต้นได้นะครับนี่เลย ตัวนี้สวยๆเลย นะครับ คือเราทำได้ทุกแบบนะทำได้ทุกแบบเลยลูกค้ามีแบบไหนมาเราทำได้เลยนะครับมี คือขอให้มีแบบมาหรือไม่มีแบบเราก็มีฝ่ายออกแบบให้ ส่งทั่วประเทศ ส่งฟรีต่างหาก นะเดี๋ยวดูมันมีโค้ง นี่จะเป็นซุ้มโค้ง นะอันนั้นเป็นล้อมบอลลมอันนี้ชื่อบริษัทเรา บริษัท Light Farm ประเทศไทยจำกัดนะครับนี่เลยอันนี้บอลลูน นะครับ นี่เลย เป่าลมนะครับเป็นชนเผ่านะ นี่เลยสวยๆนะครับอันนี้งานซุ้มโค้งซุ้มโค้ง ต่างๆนะ บอลลูนบอลลูน บอลลูนนะครับบอลลูนมีหลายแบบเลย นะครับ อันนี้พระจันทร์พระจันทร์นะครับพระจันทร์มีไฟ
พี่ขอถ่ายรูปทีละอัน
นะครับนี่เลย แก้วนะครับเป็นแก้วนะ มีรูปผมด้วยอยู่บนโน้น Light Farm นะ <laughs> ทำได้สั่งทำได้ทุกแบบนะครับสั่งได้หมดเลยดู มันมีหลายอย่างนะ ซุ้มโค้งซุ้มนู่นซุ้มนี่นะครับ นะ เลย เดี๋ยวให้ดู สมของงานวิ่งงานอะไรได้หมดนะครับ ได้หมดเลย
อันนี้ยังไม่ได้ขายเพราะว่ามันจะต้องเป็นไอ้ตรงนี้
นะ ตัวใหญ่แล้วเนี่ย นี่ตัวใหญ่นะครับนี่อันนี้ข้างหลังมันใช่ไหมแน่เนี่ย เดี๋ยวถ่ายข้างหน้าถ่ายข้างหน้า นี่เลย ได้นะครับเนาะสั่งทำได้เดี๋ยวมาถ่ายข้างหน้าหน่อยเนาะเดี๋ยวเราถ่ายทีละตัวไปด้วยแล้วเนี่ย นี่เลยอันนี้คือข้างหน้านะ ตัวใหญ่ซุ้มงานวิ่ง เทศกาลต่างๆทำได้หมดนะครับ อันนี้เป็นซุ้มเทศกาลอาหาร รสชาติอร่อยนะ ซุ้มเทศกาลอาหารเนาะโน่นตัวสกายทูบตัวใหญ่มากนะ เนาะมืดมืดไปหน่อยไหมเนี่ยฟ้ามืด ฟ้ามืดไปหมดแล้วนะครับนี่ นี่เลย อันนี้สวยนะตัวนี้นี่ นะครับนี่เลย เนาะบอลลูนแล้วก็มี ทำได้นะครับเนาะมีหลายแบบเลย นะหลายรายการให้เลือกเลยเดี๋ยวดูตัวนี้สกายทูบ ตัวใหญ่มาก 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 ตัวใหญ่จริง ได้นะครับสั่งได้นะนี่ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะสั่งได้นะทำได้สกรีนชื่อฟรีสกรีนโลโก้ฟรี